บุกมาดูเองเลยค่ะ กับตา แบ่งเศร้า
กินกูต้าไหม
แบ่งเศร้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
กินกูตาบ่
กินกูตาบ่
ถามเจ้าน่ะล่ะ
แม่ค่ะ เขาจะขายของแล้ว แม่ค่ะจะขายของแล้วมะนาวไปใส่
ไม่เอาเหรออุ้งอิงเขามาฝาก
ขอบคุณครับ
เอาเขาคือเนียมเหรอ
เต็งเล่งเต็งอะไรเต็ง
เต็ง
เฮ้
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
อุ้ย
หมอนอิงเปิดประตูเข้าไปไม่ว่าสั่นก็เลยก็เลยว่าสิกิน
ไม่เพิ่นบ่
ลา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 
ไปแต่ขาวเนาะบัดนี้
อย่าขาวนะ
โอ้ย
กินเด้อ
เอาไปไหนเอาถือเบิ้งซื้อๆบ่
เขาให้กินเด้อเขาไม่ได้ให้อาบ
บอ
เอานึกว่าเออดมแล้วขาวเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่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 ผสมน้ำนะ
ขอบคุณครับเตงเล้งเตง
เออ
เต่งเล่งเต็ง
เอามานาดิ
เอามาหน้าล่ะ
ต่อฮะ
มานา
มันไปใส่แล้วมันอ่ะ
มานะ
หายตัวได้
เอา
มานะ
โอ้มานะไปกินส้มตำ
เหรอ
นั่นเอามาแล้ว
มาบ่พอหมู
เออมาแต่ไปหอดย่ามนี่มาแล้ว
เออทั่วไหม
มาบ่พอหมู
จะมาคอนเสิร์ตตอนนี้นะครับ
จริงเหรอ
เอา
ครับ อันนี้ผมบ้างนะ
กินเบอร์อะไรข้างล่างไหน ครับ
นี่ไง พี่ พี่อะอะไรก่อน
พี่
พี่หยัง พี่
อ่ะ
อะ
สวัสดีครับ
บาดปะชอโอ้โหเป็นบาดบ่คือใหญ่เลยบ่คือใหญ่เลย
ฮะ
เอา
เออ
เฮ้ย ไปแม่
เออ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 
กองตุ้ม
พร้อมแล้ว
อ๋อกองย่างกระเทยตกแมน
อือถ่ายมาบังหันเห็นนั่นเวทีบ่โอ้บ่เห็นบ่ได้ถ่ายตอนเวที
มันจะเห็นไอ้ที่เข้าปีนี้ล่องหน
โอ้
ตอนนี้
เสียงดนตรีอลังการมากเลย
บ้านได้เปิดฟังก์ชัน
เพลงอย่างนี้ฟังเสียงเสน่ห์บอก
เพลงไหนล่ะ
ฟังเสียงกองยาวกระเทยต้มสาว
โอ้พายิงองค์ฮักเงี้ยครับ
พระเอกอกหัก
นัทสุรศักดิ์มวนได้เพลงนี่
ผู้หญิงซ้อมทุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง โดยประมาณ โดยประมาณ โดยประมาณบ่จ้ะแต่ว่าอ่า เวลาสิบหกนาฬิโอ้สิบแปดนาฬิกาเจอกันนะคะสิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาเราจะ
เราจะเตกเล็กเตงน้ำท่วมน้ำท่วม
ไลฟ์สด สิบแปดนาฬิกาเราจะเต่งเล้งเต็งนะคะทุกคน โอ้โห อีหลาเขาไปกวนข้างในค่ะ แต่ว่าพวกหนูเข้าไปข้างในบ่ได้ค่ะ มันลิขสิทธิ์ก็เลยขอนั่งอยู่ข้างนอกก็แล้วกัน ที่จริงนะเขาไปหาแบกอิฐเนาะเขาเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งเขาต้องทำเพื่อพี่ๆนักดนตรี แบกอิฐมาพูละก่อนว่างหนึ่งสอง
ความคิดดีเนาะ
แบกอิดเป็นบอ
ทำได้นะ
ใช่ แต่ไม่ใช่หนู เพราะว่าหนูเป็นคนบอบบาง พี่หมอนเท่านั้น
บอบางกี่โมง
พี่หมอนเท่านั้นนะจริง
หนูเป็นหนูเป็นคนออกความคิดเป็นบอ
ๆ พี่หมอนเป็นครูสอนนาฏศิลป์ แต่ทำไมไม่มาเป็นหมอลำเถอะ
เอาเป็นหยังบ่ได้มาสมัครเป็นหมอลำเนาะมาสมัครเป็นผู้ติดตาม
ผู้ใดอยากเห็นพี่หมอนอิงใส่สูทหมอลำเพิ่นกดหนึ่งมาค่ะ
มีตังสองพันไหมให้นักดนตรี
ป๊าด
เดี๋ยวพ่อโอนให้
เดี๋ยวถามก่อน
มือนึงเลยเลยบอ
วงสองก็มีแต่เด็กหน่อยแค่
บ้า
โอ้ของไม่ได้เล็กหน่อยอีหลี
วงหนึ่งก็มีแต่ผู้เฒ่า
บูลลี่
ให้นักดนตรีฮะ อะไรนะพวกมันก็มีแต่
เออ
น่าสิเดี๋ยวยายมาอยู่วงสองเลยล่ะ
เอาใหญ่มาอยู่น้ำใหญ่พี่ละ
นั่นล่ะ
ใหญ่มาเลยใหญ่กับห่องเหงาซะเหลือเกิน
ฝากไว้ก็ได้มั้ง
จะ จะภาพพื้นงานสนั่นวง
ลุงอิงไม่มาเหรอ
งั้นไม่ต้องมาเขาเลย
อิงไม่
ถ้าอุ๋ยไม่มาไม่ต้องมาเขาเลยเอาจริง ๆ
หมายถึงงานวงหนึ่ง
ใช่
หมายถึงงานวงหนึ่ง
ถ้าถ้าวงหนึ่งอุ๋ยไม่ไปก็ไม่ต้องมาเลยเขาอะเอาจริงๆพ่อโจ
แมน ก็ยี่ลีเหรอค่ะโอ
วันนี้พ่อโจไม่มานะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
้ เอาไม่เป็นไร
ขอแค่อุ๋งอิงมาพ่อโจก็ไม่เป็นไร ถ้าอุ๋งอิงไม่มาก็ไม่ต้องมาทั้งวง
พ่อกานชัยก็ไม่ต้องมาด้วยสิ
ใช่ แต่ว่าวันนี้หกโมงเรามีนัดนะ
จะมาเจอกัน
มีนัดนะจ๊ะ
เหลืออีกหกหมื่นกว่าโอ้หกหมื่นกว่า
หมื่นกว่า
หกหมื่นกว่านะคะ ก็จะแตกรุ่นล้านไปพร้อมกันค่ะหกหกหมื่นกว่า
เขาใส่ข้างล่างแต่ว่าแล้วใส่มันก็อุยอัน
แล้วเอง
สวยเสื้อตัวนี้ใส่คือ
ให้ครับ
ผู้ใดเลือกให้เสื้อตัวนี้
พ่อพ่อถือไหมลูก
ขอบคุณค่ะ
พ่อรอไม่พ่อจะไปให้กับจะกำลังใจเราที่วงสองสมทบมาพันหนึ่งสิ ของเธอพันหนึ่งพ่อพัน
ป๊า ด
เอาเอาจริงๆ
มันมีอยู่สามบาท
โอ้
มันจะออกนี่แหละพ่อ
มาเถอะเอามาเบิ้ง
พ่อ
เอามาเบิ้งแรกว่าแรกว่ามัน
เอามาแลกกัน
เอาที่อันนี้จะพ่อจะให้นักดนตรีเธอจะเอาไหม่ล้านหนึ่งน่ะอ่า
เออกับ เอา
ถ้าเอาล้านหนึ่งเอานี่มา
เออ
ไม่
พ่อจะให้นักดนตรีพ่อยืมพี่หมอนอิงได้นี่
หนูก็ยืมพ่อไง
มา มามาล้านหนึ่งวันนี้ได้แน่นอนนะมา เอาเร็ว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 
เอาเขา
เอาเอาพอกันลูกเอา
มามา
พ่อป๋อมแปมมันเปิดเผยไปแล้ว
เหรอโอ๊ยบอก
เอามา
มันบอหมานแล้วผมแป๊บบอกแล้ว
โอ้ยมันคือเก่า
บอหมาน
ผมเป็นเป็นผู้เปิดโปง
มีใบใหม่ไหม
เลขยังเลขยังล่ะเลขยัง
เอาไม่อยากเราทอดลาดนึงเดี๋ยวหนู
บอกดูเออ
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง เอา
ใช่ไหม
ถ้าได้ล้านหนึ่ง
ฮะเดี๋ยวหนูหาแบ่งให้
ถ้าได้ล้านหนึ่งขอร้อยหนึ่ง ขอให้ FC ร้อยหนึ่ง
สอง
ฮะ
สองร้อย
ได้สองร้อยเลยเหรอ
ไม่สองล้าน
สองล้านป้า
ล้านนึงกูก็เบิร์ดแล้วครับ
พี่น้องฟังเลยค่ะสองล้านกับจีออกสองศูนย์ค่ะ
ล้านหนึ่งกับอันซ้ำแขนเลยแล้วเนี่ย
ขอร้อยหนึ่งนะล้านหนึ่งอะไรช่างแก
สองล้านร้อยหนึ่งสองต่อหนึ่ง
ขาเหลือซ้ำแขนแล้ว
อ๋อ
สอง
สองต่อหนึ่ง
สองล้าน ความคิดเขาขอตัวอะไรเพื่อนเขา
สองต่อหนึ่งเอาเป็นเพื่อนกันบ่
สองหนึ่งเดือน
เขาคิดไปหลายขอตัวอะไร
เดือน
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง โอ๊ย
อะไร
ไปไป
พ่อเธอมาไผเท่า
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเบิ่งหนาวสิเธอมาไผเท่า
หลับบ่ทันได้ว่า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เธอว่าผู้ใดเท่า
หลับยังบ่ทันได้เว้า
ตาใส่เขาไม่ได้ตาใส่เขาเออนั่นเห็นไหม
ป้าดเพื่อน
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองเออสองหนึ่งสองสองสองหนึ่ง
มันเปลี่ยนเรื่องเลยเห็นป่ะ
อุงอิงบอกว่าสองสองหนึ่งสองสองต่อหนึ่งสองคูณหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นหนึ่ง
เอาเอาเอา แจกเงินแล้วแจกเงินแล้ว
โอ้สองสองเป็นสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแจกเงินแล้ว
แจกแล้ว
แตกแล้วแต่ว่าปล่อยเข้าไป
หยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวออกก็ก่อน
หยุดอยู่บอกกันบัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวกูอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้ว เอาเลย
ไปแล้วพ่อกานต์ชัยไปเติมกำลังใจนักดนตรีแล้วนะครับ
สองพันบาท
พี่บายขอไปแล้วสิไปเสริมน่ะ
แล้วจะไปเชิญ
เสริมให้
ตอนนี้เจ้ามุ่งเหรอฮะ
ไว้เขาเฮกันตึมตึมแล้วไว้
เออ
เอาไหนว่าคลอดลูกไม่คลอดสักทีล่าขอดว่าแมนบอก
เออ พี่โน
อุ้ย
ค่ะ ไปอยู่กับอยู่ไฟก่อน
มือเซล
ตอนแรกพักงานมาเป็นสิคลอดลูก
เซลขอดูว่าสัน
ไปอยู่กับอยู่ไฟก่อน ให้พักเลยให้พัก
ถามมาว่าได้แล้ว
ผู้ใดกล้องไว้ขึ้นได้ที่เด้คุณไทยโอ
ของหนูเช่าบาทค่ะ โอเค
เอาไปเลยไปเลยไป
ชอบมันเขา
เมื่อยดิ
เดี๋ยวจะเราถ้าจะเอาแบ่งใหม่
เลขยังเอา
นี
เอา
่
แอมสี่เจ็ดหนึ่งพี่น้องเอาละสิ
โอ้ อันนั้นบอกแล้วสันโอ้
พี่ป๋อมแป๋มบอกแล้วพี่
เอาละสิ
เออเออเออบอก
บอก
ออกคือเก่า
อะไรนะคะ
อุ้งยิงบอกมาอีกแล้ว
ป๋อมแปมมันคนมันบ่ซื้อเลขจักเทื่อป๋อมแปมบ่ซื้อเลขจักเทื่อเอา
อย่าช่วยนะขันเมื่อไรที่มาถอดหนูดิ
เออจะสื่อหน้าภาษาแล้วเจอกันคลิปต่อไปกันพี่น้องค่ะ
เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ
โอ้ข่อยเมื่อยดิ
เมื่อยอีหลี
เหมือนน้ำหัวน่ะล่ะ
ฮะ
เหมือน
เหมือน